สวัสดีครับ วันนี้กูไปอยู่กับช่อง เศรษฐี
เสียดสีทีวี yeah
เศรษฐี ทีวีฮะ
เอ้ย
เอ้ย
อ๋อ
อ่ะฮะ
ใครเริ่มก่อนครับ
อ่ะฮะไปเริ่มก่อนเลยฮะ
อ๋อ
อ่ะฮะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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  มันโคตรจะเมา มันโคตรจะเวอร์มันโคตรจะเซิงเลยไอสัตว์มันโคตรจะเมา มันโคตรจะเวอร์มันโคตรจะเซิงเลยไอสัตว์มันโคตรจะเมา มันโคตรจะเวอร์มันโคตรจะเซิงเลยไอสัตว์ อ่าอ่า กูโคตรเมา กูโคตรเอา เนื้อที่กูดูดอ่ามันโคตรเมาย่ามันโคตรฟินโคตรจินโคตรอินโคตรฟินตั้งโคตรจะงงอะดิอย่าเหวออ่ะ
อ่า
ผมนั่งดูกัญชาอยู่ห้องที่ไม่มีใคร แต่ตอนนี้มีน้องโอท็อปนั่งมายังไงอ้าวเป็นแรปสดแรปเปอร์หรือว่าเป็นแรปอะไรอ่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพราะผมนั้นแรปเมาอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
โคตรเมาแล้วโคตรเอาอยากจะบอก อยากจะต่ออยากจะออก
บอกว่าอะไรอ่ะ
อยากจะบอกอ่า
อ่าบอกว่าอะไรอ่ะ
อยากจะบอกว่าพี่มันโคตรเมาอ่าตอนนี้มันถึงเวลาท็อปต้องเอาอ่ะ
อ่า อ่าเอาอะไรจดลงไปจดลงไป
ว่าไง ว่าไง อ่า อ่า
จะให้แรปหรือว่าอะไรทำลงไปอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ผมแม่งโคตรเมา อยู่กับพี่ปักนะฮะวันนี้มันจะมาแรป
อย่า
แล้วลงไป
แรปเลย
ก่อนที่ อ่าฮะ
จะไป <laughs>
ได้
แม่งไม่ไหว
ได้
แม่งขำ
ได้
แม่งเลอ แม่งเออ เออออตามกันไปอ่ะ
อ่า
โคตรเมาซ้ายเคียนั่นก็จะรู้ดีแม่งโคตรเมาแม่งโคตรเอาคงไม่รู้สิเนี่ยที่กูดูดนั่นก็ดูดแม่งก็ดูดสิแต่ตอนนี้ของกูหมดแต่ก็ดูดตีอ่าดูดได้เหมือนเดิมเพราะกูนั้นใช้ยาเส้นไอสัตว์มึงงงอะดิไอเหี้ยคอยดูดเนื้อมึงโดดจะเส้นอ่ะ
เออ ก็ไม่เลย ดูสิ อ่า
ดูดจะเส้นแม่งก็โคตรจะเมาอ่ะ ดูดจะเราถ้าทำแม่งโคตรจะเมาอ่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว yeah ไม่ไหวแล้ว fucker มา fucker yeah พอแล้ว